ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้คุณแม่ทำคลิปผ้ามือสองนะคะผ่านไปแล้วสองคลิปค่ะ เดี๋ยวคุณแม่หยิบยกขึ้นเลยค่ะ ผ้าผืนนี้ราคาห้าร้อยบาทนะคะหมายเลขสิบรหัสสิบค่ะเป็นสีฟ้าค่ะ ค่ะสีฟ้าฟ้าใสนะคะแต่เข้าไปในคลิปเป็นฟ้าฟ้าน้ำทะเลค่ะ แต่ทำไมถึงขายห้าร้อยคุณแม่เสียดายมากค่ะคุณแม่ซื้อของแบบคุณแม่ดูไม่ละเอียดค่ะ ค่ะดูไม่ละเอียดซื้อรีบค่ะ มันมีรอยเย็บค่ะตรงที่ชายนี่ค่ะ ค่ะนี่รอยเย็บนะคะ ค่ะพูดง่ายๆว่ามันมันแหว่งค่ะแล้วก็ท่านเย็บไว้นะคะนี่ดูนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะถ้า ท่านรับกับคุณแม่ไป ก็ให้ช่างเย็บก็มองไม่เห็นนะคะบางทีคุณแม่จะจะไปให้ช่างปะค่ะเข้าคลิปแล้วจะให้ช่างปะให้ค่ะ ค่ะเวลาเรานุ่งเราก็ป้ายพับเข้าไปมันก็มองไม่เห็นค่ะหรือเอาไปตัดถุงสำเร็จก็มองไม่เห็นนะคะถ้าไปตัดสำเร็จนะคะ ค่ะเพราะว่ามันอยู่ที่ตรงช่วงพับมาแบบนี้ค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะเอาไปให้ช่างเขาปะให้ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จจากการทำคลิปนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่สีสดใสนิ่มมากค่ะเป็นเงามากค่ะสีผ้าผืนนี้ค่ะ ค่ะเงาระยิบระยับเลยค่ะ ค่ะมันผ่านแสงแดดอีกแล้วค่ะเวลาถ่ายคลิปผ่านแสงแดดมันจะ ค่ะมันจะมันจะออกมัวมัวแดดนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะคลิปนี้นะคะ นกบ้านคุณแม่เยอะมากเลยค่ะเสียงกิ๊บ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 อย่างนี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลแต่ แต่เข้าคลิปทำไมสีมันไม่ค่อยสดค่ะแต่ดูแล้วสีสดมากนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ถ่ายภาพนิ่งให้ดูค่ะ ค่ะจะสีสดมากเลยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ช่วงนั้นแดดไม่ออกวันนี้มาแดดออกแล้วค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะมันเป็นผ้าเขาเรียกว่าลายตาสก๊อตเล็กๆค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะพวกนี้ไม่มีตำหนินะคะถ้าไปตัดเสื้อตัดกางเกงเวลาอัดผ้ากาวไปก็นิ่มมากค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะเป็นผ้าสก๊อตค่ะ ค่ะตาสก๊อตเล็กนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ เอาไปตัดเสื้อก็สวยค่ะ ค่ะแดดออกแล้วค่ะแดดออกมาแล้วก็มันจะถ่ายคลิปยากค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นลายราชวัตรค่ะ ดูนะคะเป็นลายราชวัตรค่ะ ค่ะผ้าลายราชวัตรค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ เอาไปตัดกระโปรงก็สวยตัดเสื้อก็งามตัดกางเกงก็โดดเด่นนะคะผ้าห้าร้อยบาทนะคะคนไหนที่จะรับผ้าห้าร้อยบาทกับคุณแม่ ให้ถามคุณแม่ก่อนนะคะท่านไหนไม่เคยเล่นผ้ามือสองนะคะ ให้ถามกับคุณแม่รายละเอียดค่ะ ค่ะไม่ใช่ว่าราคาห้าร้อยบาทนี่ก็ ค่ะ บางท่านก็ถามมาก็บอกว่าซื้อไปให้คุณแม่ซื้อไปให้ของขวัญญาติผู้ใหญ่ แต่ถ้าซื้อไปให้ของขวัญญาติคุณผู้ใหญ่คุณแม่รักจะไม่แนะนำนะคะเพราะว่า ผ้าราคาห้าร้อยบาทนี้ค่ะ บางทีสีมันก็จะจะไม่โดดเด่นเท่ากับสีราคาแปดเก้าร้อยนะคะ ค่ะมันก็สมน้ำสมเนื้อราคาห้าร้อยบาทค่ะที่คุณแม่ตัดเนี่ยก็เป็นราคาผ้าห้าร้อยบาทนะคะเวลามาตัดไปมันก็ แมทกันแล้วมันก็ออกมาก็โอเคนะคะ ค่ะพวกนี้ลายราชวัตรค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทไม่มีตำหนินะคะไปตัดกระโปรงตัดเสื้อก็สวยค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะพวกผ้าพวกนี้แต่ถ้าไม่ใช่ผ้านี้จะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ รหัสสิบหกค่ะเป็นตาสกอตนะคะ ค่ะรหัสสิบหกราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเอาไปตัดเป็นเสื้อตัดเสื้อสวยนะคะผ้าพวกนี้คุณแม่ตัดแล้วค่ะ ส่วนมากคุณแม่เอาไปตัดเป็นชุดแสกค่ะ ค่ะชุดแสกแล้วก็ประกบกันสองฝั่งอย่างนี้นะคะสองฝั่งแบบนี้ค่ะ ฝั่งนี้สีนี้ฝั่งนี้สีคล้ายๆกันผ้ามันแมทกันคุณแม่ก็ใช้ผ้าพวกนี้แหละค่ะ ค่ะตัดชุดแสกชุดเดทค่ะค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะตัดเสื้อสวยกระโปรงก็งามกางเกงก็โดดเด่นนะคะ ตัดเป็นกางเกงขาตรงนี่งามมากค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะแดดมันออกแดดมันส่องค่ะ ถ้าแดดส่องนี่คุณแม่ทำคลิปยากมาเลยค่ะถ่ายคลิปยากมา ค่ะมันจะออกผ่านแสงแดดมันจะแสงแดดส่องนิดนึงมันก็ มันก็ออกเป็นแบบ ค่ะดูภาพยากค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะบางผืนก็มีตำหนิถ้าถ้าถ้าเป็นตาสก๊อตจะไม่มีตำหนินะคะห้าร้อยบาทนะคะเพราะว่า คุณแม่ก็ซื้อมาในราคาย่อมเยาค่ะถ้าที่พวกมัดหมี่นี่จะเป็นตำหนินิดหนึ่งนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทเนี่ยค่ะตำหนิก็จุดแบบนี้ค่ะนี่คุณแม่ดู ค่ะเป็นรูนะคะค่ะห้าร้อยบาทค่ะเพราะว่า มันผ้าห้าร้อยบาท แต่ว่า น่าจะมีอยู่จุดรูหนึ่งหรือสองรูนี่แหละค่ะผ้าผืนนี้ค่ะค่ะไปตัดเสื้อก็สวยกระโปรงก็งามกางเกงก็โดดเด่นนะคะ ค่ะส่วนมากผ้าห้าร้อยบาทนี้ถามการถามคุณแม่จะถามลูกค้าทุกท่านว่าเอาไปทำอะไรนะคะ ค่ะ ถ้าเอาไปตัดกางเกง ตัดเสื้อ ตัดกระโปรงเนี่ยค่ะ คุณแม่แนะนำโอเคนะคะ สวยค่ะ ค่ะ บางท่านเราก็เอาผืนนี้บ้าง เอาผืนนี้ประกบกัน แล้วก็ตัดเป็น เป็นชุดยาว ชุดเดรส ชุดแสกค่ะ เราจะได้สีที่เราชอบค่ะ ค่ะ ราคา ห้าร้อยบาทนะคะ ผืนนี้มีรูนะคะ ค่ะ มีตำหนิมีรูค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ คุณแม่ขอเทสกล้องใหม่ดูสิ ค่ะ มันเป็นสี ค่ะ เป็นแดดส่องแดดผ่านค่ะ ค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ เป็นผ้ามือสองค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะ ห้าร้อยบาทมีตำหนิอยู่รูหนึ่งหรือสองรูเป็นแผลนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ ถ้าท่านไหนถ้าจะรับไปก็ถามคุณแม่ก่อนนะคะ ค่ะ เราต้องยอมรับกันทุกฝ่ายถึงจะคุณแม่ถึงจะจะผ่านขายให้ลูกค้านะคะ ค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ พวกที่ห้าร้อยบาทนี้ ส่วนมากเขาจะไปตัดเสื้อค่ะ ตัดเสื้อตัดกระโปรงตัดกางเกงค่ะ นี่ก็เป็นหยาดฝนนะคะ ค่ะ ออกโทนสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ หยาดฝนค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ผืนนี้ ค่ะ แหว่งอยู่ที่ อ่า นี่ตำหนิจุดแหว่งนะคะ ค่ะ ถ้าเราไปตัดกระโปรงตัดเสื้อก็ไม่มีปัญหาช่างเขาหลบให้ได้ค่ะ ค่ะ มีหยุดจุดแหว่งอยู่ที่ปลายนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ ราคาห้าร้อยบาทค่ะ ผ้ามือสองค่ะ ค่ะ จะออกโทนสีแบบเม็ดมะขามค่ะ หยาดฝนนะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่นี้ อืม ตอนที่ถ่ายตอนนั้นก็ไม่มีแดด ถ่ายคลิป ถ้าแดดผ่านมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ถ้าแดดผ่านนี่ค่ะ ค่ะ ราคาที่ห้าร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ รหัสอยู่ที่ยี่สิบค่ะ ค่ะ เป็นผ้าหยาดฝนค่ะ ค่ะ แดดผ่านค่ะ มันแดดผ่านกระจกค่ะ มันจะอยู่มีม่านอยู่แต่ว่ามันเป็นผ่านกระจกค่ะ ค่ะ ราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ หมายเลขยี่สิบค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งค่ะ ตอบลูกค้าทางไลน์นะคะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันกับคุณแม่นะคะ ค่ะ ผืนนี้ก็มีตำหนินะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ เอาไปตัดเสื้อตัดกระโปรงก็สวยนะคะ ค่ะ แหว่งนะคะ ค่ะ ถ้าผ้าห้าร้อยบาทส่วนมากก็ ถ้าเป็นลายมัดหมี่นี่จะมีตำหนินะคะ ตำหนิก็นิดๆหน่อยๆคุณแม่จะเอามาหมดค่ะ เพราะว่าไปตัดชุดเดทชุดแสกค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็ผ่านการขายแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็พอได้ทุนมันเล็กๆน้อยๆ ถ้ามันเหลือส่วนลูกค้าเลือกคุณแม่ก็เอาไปตัดชุดแสกขายนะคะ ค่ะ ชุดแสกขายคุณแม่ก็ ค่ะ คุณแม่ก็เอาผ้าพวกนี้แหละค่ะ ไปตัดชุดแสกชุดเดทค่ะ ค่ะ ราคาห้าร้อยบาทนะคะ รหัสแปดค่ะ ค่ะ นิ่มค่ะ ใส่สบายค่ะ ผ้านิ่มมากค่ะ ค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ รหัสแปดนะคะ ค่ะ สวยทุกผืน งามทุกผืน นิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ ผ้ามือสองนี่ก็มีตำหนิบ้างค่ะ ราคาห้าร้อยบาทนะคะ จะคัดลงมาอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็ซื้อมาในราคาที่ถูกกว่าผ้ายังไม่ขาดค่ะ นี่ก็ลายโฮนค่ะ ลายโฮนผืนนี้ก็สวยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ ตัดเสื้อสวยกางเกงก็งามค่ะ มีตำหนินะคะ แต่ไม่มีรูกลางค่ะ ถ้าไม่มีรูช่องกลางช่างเขาไม่มีปัญหาค่ะ แค่แหว่งนิดเดียวค่ะ แหว่งนิดเดียวขนาดนี้ก็เวลาเราไปนุ่ง เราไปนุ่งเราขึ้นอยู่ข้างบนก็ได้ค่ะ เอาขึ้นข้างบนแบบนี้ค่ะ เอาขึ้นข้างบนตอนที่ผ้านุ่งนะคะ ค่ะ มันก็ไม่มีปัญหาค่ะ เพราะว่าแหว่งนิดเดียวค่ะ นี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ เป็นลายโฮนค่ะ ค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขหกรหัสหกนะคะ ค่ะ เป็นลายโฮนค่ะ ลายเก่าลายโบราณของจังหวัดสุรินทร์นั่นแหละค่ะ เป็นลายโฮนนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ไอไอห้าร้อยบาทคุณแม่พูดผิดค่ะ คุณแม่ไปจำหมายเลขหกค่ะ เออเรอร์แล้วค่ะ ค่ะ เป็นลายโฮนนะคะ เป็น ค่ะ ต้องส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า อ๋อ นี่ค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ นี่จุดนี่ค่ะ อ่า อ่า ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเราเอาไปตัดเสื้อตัดกระโปรงตัดกางเกงช่างหลบได้ค่ะ เพราะว่าคุณแม่เอาไปตัดนี่ก็ เป็นผ้าที่มีตำหนินะคะ คุณแม่ไปตัดนี่ค่ะ ตัดชุดแสกค่ะ ถ้าไม่ใช่ผ้ามีตำหนิก็เอาไปตัดเราจะไม่ขายราคานี้ไม่ได้นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ลายโฮนค่ะ ค่ะ ตัดกระโปรงตัดกางเกงสวยนะคะ ค่ะ ผ้าไหมนี่ถึงว่าเป็นผ้ามือสองก็มีค่านะคะ ค่ะ สวยทนสวยนานสวยตลอดกาลคือผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะ สวยทนสวยนานสวยตลอดกาลเลยค่ะ ผ้าไหมมือสอง แต่ผืนนี้ไม่มีตำหนิค่ะ ค่ะ รหัสสิบเอ็ดไม่มีตำหนิเป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ แต่ผืนคนตัวจ่อยเอามาขายให้คุณแม่นะคะ ท่านไหนที่จะรับผ้าหมายเลขสิบเอ็ดแต่ไม่มีตำหนิ ก็ถามคุณแม่ก่อนนะคะ ค่ะ น้ำหนักเท่านั้นเท่านี้ค่ะ คุณแม่จะชั่งเป็นน้ำหนักนะคะ ค่ะ คุณแม่ถามแต่แบบว่าน้ำหนักเท่าไหร่เหมาะสมไหมที่จะเอาไปใช้ค่ะ ค่ะ ถ้าตัวใหญ่คนตัวใหญ่มันก็ผืนมันแคบเวลาเรานุ่งไปมันก็ไม่สบายตัวค่ะ ต้องให้คนตัวเล็กเหมาะสำหรับคนตัวเล็กนะคะ รหัสสิบเอ็ดค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ เป็นผ้าเก่าผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะ ค่ะ ราคาห้าร้อยบาทผืนนี้ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะ แต่ว่าคนตัวจ่อยเจ้าของผ้าคนตัวจ่อยรหัสสิบเอ็ดค่ะ คนตัวจ่อยนะคะ ค่ะ ให้ลูกให้หลานเอาไปตัดเป็น เป็นไอ้ผ้าป้ายค่ะ เวลางานไอ้ พวกนักเรียนนี่ราชการทุกหน่วยงานเขาจะให้ใส่ผ้าไทยนะคะ ค่ะใส่ผ้าไทยไปไปโรงเรียนค่ะ อันนี้ทำไมสวยจังเลยผืนนี้ ค่ะถ้าพวกตาสกอตแบบนี้จะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะพวกตาสกอตเขาเรียกว่าสมอหรือปรมนี่แหละเขมรท่านเรียกค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะถ้าพวกนี้ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะถ้าไม่ใช่มัดหมี่นี่จะไม่มีตำหนิค่ะเนื้อผ้าจะดีสวยงามมากค่ะ เอาไปตัดเป็นเสื้อค่ะเสื้อคลุมนะคะสวยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ว่าจะให้ช่างตัดเสื้อคลุมอยู่เที่ยวนี้ค่ะ ค่ะตัดเสื้อคลุมออกมาค่ะมาใส่เวลาเราเดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะผ้าสก๊อตไอตาสก๊อตค่ะ ปรมหรือสมอนี่แหละค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทไม่มีตำหนินะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะผืนนี้ไม่มีตำหนินะคะถ้าพวกปรมสมอผืนนี้สภาพดีมากค่ะหมายเลขยี่สิบหกค่ะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามค่ะ เพราะว่าเวลาคุณแม่ถ่ายคลิปผ้ามือสองมานี้ ท่านที่ทักมาส่วนมากเป็นลูกค้าใหม่จะไม่ค่อยได้ผ้าทันผ้านะคะ ค่ะเพราะว่าท่านต้องกดติดตามค่ะเวลาคุณแม่คุณแม่ถ่ายคลิปค่ะส่งคลิปโหลดเข้าช่อง YouTube ค่ะแพร่ภาพออกไปแล้วจะ ถ้าคนไหนกดติดตามมันจะไปสัญญาณเตือนที่โทรศัพท์ของท่านนะคะว่าคุณแม่ถ่ายคลิปค่ะจะได้ทันเพื่อนนะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะห้าร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะห้าร้อยบาทนะคะ แต่ว่าไม่มีตำหนิขาดนะคะ ค่ะอันนี้นะคะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะท่านไหนจะรับไปจะไม่มีปัญหาต่อว่ากันค่ะคุณแม่แจ้งจุดนะคะค่ะนี่ห้าร้อยบาทเวลาคุณ เวลาเขานุ่งไปค่ะท่านเป็นครูนะคะผืนนี้ท่านขายให้คุณแม่นะคะท่านก็นุ่งแบบนี้ค่ะท่านบอกว่า แล้วก็มันอยู่ด้านในค่ะมันหลบได้ค่ะมันอยู่ด้านในก็ป้ายพับมาแบบนี้ค่ะเราจะเอาไปนุ่งอยู่บ้านแบบสบายๆผ้ามือสองเนี่ยมันจะนิ่มทำให้เย็นนะคะ ค่ะท่าน ค่ะใส่ได้ใส่สบายมากค่ะผ้ามือสองห้าร้อยบาทไม่มีตำหนิไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะรหัสยี่สิบสามนะคะ ค่ะไปตัดเป็นกระโปรงก็สวยกางเกงก็งามตัดตัดเสื้อก็สวยนะคะผ้า ผ้าห้าร้อยบาทเนี่ยค่ะผ้าไหมมือสองสวยทนสวยนานค่ะ สวยตลอดกาลค่ะไม่มีเบื่อไม่มีวันจางนะคะคือผ้ามือสองค่ะ ถึงจะเป็นผ้าใหม่ก็สวยมือสองท่านก็รักนานค่ะ ค่ะท่านก็รักเหมือนกันนะคะรักนานมากผ้ามือสองนะคะ คุณแม่ก็ไม่ขายถ้าเป็นคุณแม่นะคะเพราะว่าคุณแม่จะสะสมของเก่าค่ะ ค่ะสวยค่ะผ้ามือสองมันนิ่มค่ะมันใส่สบายค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะทักคุณแม่มาได้นะคะ แม่บอลรักผ้าไหมสวยค่ะผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองรหัสยี่สิบสามห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะต่อไปด้วยผ้านี้ค่ะต่อเลยค่ะต่อไปด้วยเป็นกระโปรงนะคะ ค่ะตัวนี้เป็นกระโปรงทรงเอค่ะห้าร้อยบาทค่ะเอวสามสิบสองนะคะนี่ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะเป็นกระโปรงทรงเอนะคะคุณแม่ถามแล้วเป็นทรงเอค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะหมายไอเอวสามสิบสองนะคะ ค่ะลายเต่างับค่ะ ค่ะตัดสำเร็จซิปข้างค่ะทรงเอนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้รอบเอวสามสิบค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะรอบเอวสามสิบค่ะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่เลยนะคะเอวสามสิบค่ะสามสิบสามสิบเอ็ดนี่แหละ สามสิบเอ็ดค่ะดูแล้วค่ะเพราะว่าคุณแม่ใส่เอวสามสอง ค่ะห้าร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ มีรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆคุณแม่ขออภัยนะคะเพราะว่าเป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะผ้ามือสองนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะเอวสามสิบสองไซส์สามสิบสองนะคะ ค่ะตรงนี้ ค่ะ บางทีแหวกด้านหลังนะคะจะเป็นแหวก ค่ะจะเป็นแหวกที่หลังค่ะ ค่ะตัวนี้ไม่หลังก็เอาข้างก็ได้ค่ะท่านบอกว่าแหวกข้างนะ เวลาเดินไปมันจะได้ไม่เกะกะค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเอวสามสิบสองสามสามนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะห้าร้อยบาทตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะห้าร้อยบาทค่ะ คลิปออกไปแล้วลูกค้าทักแล้วคุณแม่ต้องรีบหน่อยค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะรหัสยี่สิบห้านะคะตัวนี้เอวสามสองค่ะตัวนี้ป้ายพับมาแล้วก็รูดซิปข้างค่ะป้ายพับมาแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วก็รูดซิปข้างค่ะนี่เอวสามสองค่ะ ค่ะเป็นลายหมีขั้นนะคะตัดสำเร็จเรียบร้อยซิปข้างค่ะพร้อมใส่นะคะเอวสามสองนะคะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ รหัสยี่สิบสองไอรหัสยี่สิบห้านะคะเอวสามสองค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะใส่สบายนะคะพร้อมใส่เงินห้าร้อยบาทมีค่านะคะพร้อมใส่ค่ะไม่ต้อง ค่ะไม่ต้องไปวิ่งหาช่างอีกค่ะห้าร้อยบาทก็สวยค่ะ สวยทนสวยนานค่ะสีออกแดงสดกว่าในรูปนะคะ ค่ะในภาพมันแดดส่องค่ะ ค่ะสียังสดใสอยู่นะคะเอวสามสองค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะผืนนี้ก็ ค่ะซิปข้างค่ะเอวสามสิบนะคะ ค่ะเอวสามสิบค่ะผืนนี้นะคะรหัสสิบสี่ค่ะ ค่ะพร้อมใส่ได้เลยค่ะตัดสำเร็จซิปข้างค่ะ ค่ะเป็นหมีขอขั้นนะคะ ค่ะเอวสามสิบผืนนี้รหัสสิบสี่นี่เอวสามสิบนะคะ ค่ะรอบเอวสามสิบราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะมือสองค่ะ ค่ะเป็นหมี่ขั้นแบบนี้ค่ะ ค่ะอยู่ในภาพออกสีไม่ค่อยสดใสนะคะเพราะว่าแดดส่องคุณแม่ถ่ายคลิปแดดมันแดดมันผ่านกระจกค่ะ ค่ะแต่ตัวจริงสีสดมากนะคะ ค่ะสีสดใสอยู่ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะรอบรอบเอวสามสิบสองนะคะ ค่ะเป็นกระโปรงทรงเอนะคะซิปข้างค่ะเป็นลายสาเกตค่ะสีฟ้าค่ะ ค่ะสภาพดีสภาพใหม่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะเป็นทรงเอนะคะเพราะว่า ไม่ป้ายค่ะเป็นทรงเอซิปข้างค่ะ ค่ะเอวสามสองค่ะสภาพดีสภาพใหม่นะคะ ท่านเป็นครูนะคะท่านขายให้คุณแม่ผืนนี้ค่ะ ท่านใส่เป็นโรงเรียนสีฟ้าท่านท่านเป็นครูท่านเอาผ้ามือสองมาขายให้คุณแม่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เอวสามสิบสองค่ะผืนนี้ก็ซิปข้างค่ะผืนนี้สีธรรมชาติค่ะ ค่ะรหัสสิบแปดนะคะเป็นเอวสามสิบสองค่ะ ค่ะรอบเอวสามสิบสองนะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะห้าร้อยบาทค่ะตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะพร้อมใส่นะคะซิปข้างค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะทักคุณแม่มาได้ค่ะท่านอยากได้สำเร็จค่ะตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะเพราะว่าเราซื้อผ้าไปก็ไปวิ่งหาช่างอีกค่ะ แต่ค่าช่างก็ตกไปผืนละสี่ห้าร้อยแล้วค่ะอันนี้ห้าร้อยบาทพร้อมใส่เลยนะคะค่ะถึงเป็นผ้ามือสองก็สวยทนสวยนานค่ะ ค่ะสวยแบบผ้ามือสองนะคะ ค่ะผ้าไหมนี่มีค่ามากค่ะเพราะว่าเป็นมือสองก็สวยทนสวยนานค่ะ ค่ะนี่ก็เอวสามสิบนะคะ ค่ะสามสิบค่ะเอวสามสิบ ค่ะราคาอยู่ที่ ห้าร้อยบาทนะคะเป็นซิปข้างค่ะตัดสำเร็จซิปข้างนะคะ ค่ะอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะเป็นทางน้ำไหลค่ะค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นซิปข้างน้ำไหลค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะนี่น้ำไหลนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็เอวสามสองค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นลายนกยุงค่ะ ค่ะท่านซักเครื่องค่ะผ้าซักเครื่องนี้คุณยายดูรู้นะคะ ค่ะถ้าซักเครื่องนี้ค่ะ มันจะสีออกแบบนี้นะคะสีไม่โดดเด่นนะคะถ้าผ้าซักเครื่องนะคะเอวสามสองค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเราใส่ออกบุญออกงานห้าร้อยบาทขนาดนี้ก็พอใส่นะคะ ค่ะเราก็ ค่ะสวยแบบผ้ามือสองนั่นแหละค่ะสวยทนสวยนานค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะเป็นลายนกยุงนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทเอวสามสองค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเอวสามสิบสองนะคะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะ คุณยายเอ้ยคุณยายเหนื่อยหรือไงเนาะคุณยายผ้าหลุดมือแล้ว คุณยายก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะเดินหาผ้าทั้งวันแล้วก็มาซักค่ะ ค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ไซส์สามสิบสองค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทเหมือนกันสามสามสองสามสามค่ะ ค่ะรหัสยี่สิบเจ็ดนะคะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทสวยทุกผืนงามทุกผืนสาม สามสามสามสี่ผืนนี้ค่ะสามสามสามสี่นะคะ รหัสยี่สิบเจ็ดค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ตัดป้ายค่ะซิปข้างค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ได้ค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ถามนะคะต้องถามลูกค้าต้องถามคุณแม่ก่อนนะคะว่า เอวเท่านั้นเท่านี้ค่ะ ค่ะเราต้องยอมรับนะคะถ้าจะเล่นผ้ามือสองต้องยอมรับคุณภาพและเกรดผ้านะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทก็สวยตลอดกาลเอวสามสองสามสามนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะเบอร์หมายเลขสามสิบแปดนะคะ ค่ะเดี๋ยวนี้ แหว่งด้านหลังนะคะซิปหลังนะคะ ค่ะคุณแม่ชี้จุดให้ดูทุกจุดนะคะ ค่ะบางท่านก็แหว่งด้านหลังนะคะเวลาท่านก้าวไปเดินไปมันก็จะได้สะดวกนะคะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ รหัสสามสิบแปดค่ะห้าร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นมือสองค่ะห้าร้อยบาทนะคะเป็นตัดสำเร็จค่ะ ค่ะแต่ก่อนคุณแม่ไม่ค่อยเอามานะคะเดี๋ยวในช่วงนี้เพราะลูกค้าถามหาค่ะ อ่าห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าสีมันก็เป็นออก มันแดดผ่านค่ะแต่ตัวจริงสวยนะคะสีสดใสมากค่ะ ค่ะไทยเนี่ยค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ลูกค้าเข้า อ่าเพราะว่าคุณแม่ปล่อยคลิปไปแล้วค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวยๆทุกท่านค่ะ